โรงพยาบาลสัตว์ไหนบ้างที่เลือกใช้กรงสแตนเลสของ Pawradiseshop วันนี้ตามไปดูกันค่ะ ที่แรกจะเป็นโรงพยาบาลสัตว์เอวาค่ะ บรรยากาศข้างในคือดีมาก สะอาด แถมยังใช้กรงสแตนเลสคุณภาพดีของเราอีกด้วย ตัวกรงดีไซน์สวยเลยทำให้เข้ากับบรรยากาศของโรงพยาบาลมากๆค่ะ ถัดมาที่ที่ 2 จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์เคนโกะค่ะ ที่นี่พี่ๆน่ารักแล้วก็ต้อนรับดีมากๆ ภายในห้องจะวางเป็นกรงต่อ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆในเรื่องของพื้นที่น้อยและการทำความสะอาดที่ยุ่งยากก็หมดกังวลไปเลยค่ะ และที่สุดท้ายนั่นก็คือโรงพยาบาลสัตว์คาฟิน่าค่ะ ที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์เปิดใหม่นะคะ จะมีห้องตรวจแล้วก็ห้องรับรองน้องๆเยอะมากๆ เลยสั่งกรงของเราไปถึง 30 กรงเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้ากรงของเราคุณภาพไม่ดีเนี่ยจะไม่สั่งเยอะขนาดนี้แน่นอน นอกจากนี้ร้านเรายังสามารถออกใบกำกับภาษีได้ชำระผ่านบัตรเครดิตได้ และจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลย ใครสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ